อืม
หาแล้ว โอ้เอามาแค่ perk เดียวไง เดี๋ยวมันก็ตกใจกัน เอาให้ได้ไปดีวะ หลุดฮุกกระแทงหลัง มึงเอา perk อะไรไปอะ
เอาไดฮาร์ดเลย
มันกลัวปัดเปรียวไปก็ได้
เออสายเปรี้ยว
เฮ้ ปัดเปรียวไป
เฮ้ยเยี่ยมกันไปดีวะซุ่มไปเลยสายซุ่มแม่งเลย สวัสดีน้องกลัวอะไรกันหนอ
ยาววันยาววันเอ้ยเชี่ยเหมือนรู้อะ ไม่ได้กดมันนับถอยหลัง
ใช่ อะไรไม่เกี่ยวอะไรกันเลยเนี่ย
มาแล้ว เอ้ยด่านนี้ ด่านไอ้ ของไอ้นั่นนี่ว่ะ
โอ้ แต่เจออีลินไหมเนี่ยไม่ยอมเลยนะ
แล้วมึงเกิดกับกูเนี่ย
นี่ไงเครื่องนี้กันละกัน
ไอ้นี่ใช่มึงปะเนี่ย
อะไรอะ
กูเล่นอดัมนะ กูเล่นอดัมอ่ะ
ซ่อมศาลาใช่แล้ว
เออก็ใช่นะ อ๋อไม่ใช่นี่ว่า
ซ่อมคนเดียว โดนเขาก่อนได้นะอย่ามาโดนกูนะ อย่ามาเจอกูนะ
เฮ้ยพี่เอกปะเนี่ย เงียบกริบอย่างเลยกูกินอ่ะนะ
เออว่ะ
กูเดาไม่ผิดพี่เอกจริง อย่าคว้าหลังกูละกัน
มันถูกนะ
เสร็จไปหนึ่งเครื่อง อีกว่าอยู่ไหนวะ
เอเคปะเนี่ยเอเอกกี้
เออเขาส่องมึงอยู่กูเห็น
ต่อไปนะ
ส่องมึงอะ
กูว่าเฮียแล้ว
นั่นไงกูว่าแล้ว เฮ้ยเชื่อระวังเขาสูบวิญญาณ
มาเหอะ
ไปนี่เชี่ยในบ้าน เครื่องนึง เฮ้ย
เฮ้ยเอกมาเอ้าเฮีย
เสร็จ
กูโดนฮ่าไอ้เหี้ย ตามกูอย่าตามกู
เชี่ยซ่อมคนเดียวจนเสร็จอะ
ขอน้องอย่าตามพี่ สวยสวยรักษากูหน่อยเพื่อน
ตรงไหนมึงอยู่ไหนใคร
อยู่ข้างเครื่องนั่นแหละ กูเราไป นี่เครื่องใหม่ฮะเออนี่นี่
กูเหรอ
ไอ้นี่รักษาอยู่
มาเด้
โอ้โห ชิวอีกแล้วว่าตาเนี้ยไม่ได้ตึง
โหเฮีย แค่ perk เดียวเองนะแค่
โอ้
perk เดียวเองนะ
ไม่ได้ใช้ด้วยอะไรหาดอ่ะ ไอ้น่าเล่นไปไอ้เบบี้
เออไม่ได้อยู่หรอ
เออ
เอ้ยมันจะเอาเฟส2จากเบบี้หรอ
เบบี้ดอลฟินน่ะ
แล้วก็แต้มสูงสุดแล้วมั้งเนี่ยไอ้ซ่อม3เครื่องเนี่ย
ไปเล่นบ้างไป โอ้โหล้มพอดีเลย
ไอ้เหี้ยล้มพอดีเลย ไม่รู้จังหวะแก ไอ้เพิ่งหาซ่อมเลยช่วยมันหน่อยก็ได้
ทีนี้ว่า
พี่เอกไม่ดูดวิญญาณเหรอพี่เอก
เปิดมาใครยัง
ยัง
เฮ้ยมันตามหากูสวยแล้ว แต่มันอยากจะเล่นอยากจะได้หาดกูไง ตามมามันอยู่กูมันอยู่กู
อยู่มึงเหรอ
กลับไปมันกลับไป มันหากูไม่เจอ
เฮ้ยกลับมาเร็ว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 ลบเลยลบลบ ไอ้เชี่ยมันไอ้เชี่ยโนวันใส่กูไอ้โนวันใส่กู
เฮ้ยสวยน้อง
ไอ้เหี้ยเอ้ย พี่เอกเล่นลิ้น กูล่วง ไปน้องเดี๋ยวข้ามไป
กูไม่น่า โนวันเนาะไม่อยากเล่นด้วยเลยโอ้ยเฮียน้องทำเงี้ยพี่ไม่ได้เอ้า
ไอ้เชี่ยล้มสองไอ้เชี่ยนั่นตายนะไอ้การมาสัมผัสกูมันเอาเบบี้มันเอาเบบี้มาเลยมาเลย เบบี้แทงหลังแล้ว
ไอ้น้องอย่าย่องดิ
มาเลยมาเลยสัมผัสสัมผัส ปล่อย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 
โอ้ย โอ้ยเฮีย อะไร
เอกไล่กูเฮียไอ้กี้ไล่กู
ผมกู เฮ้ยเพื่อนซองโอ้สวยเฮียสวย
ก็เลยอ้อมไปดักไอ้สัส เอ้าโนวันอีกแล้ว
เอ้า เฮีย เขาตุ้นเขาตุ้น
เฮ้ยเหี้ยตู้เสียงดังไปไอ้เหี้ย รู้น่ะ เฮ้ยเนี่ย
ไอ้น่าโดน
ไอ้การเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้ว เหี้ยดังแล้วดังแล้วดังแล้วเครื่องนี้ดังแล้ว
มันหายโนวันไปแล้ว โอ้โหเหลี่ยมหลังกูเลยเนี่ย
เขาโอ้เขาโอ้ เชี่ยมีโนวันเปล่าวะโนวันตอนท้ายเนี่ย
มันก็โนวันอยู่นะ เฮ้ยไม่เอากลัวประตูนี้ไม่ดีเจ้ากูดี
เชี่ยมันประตูใกล้เพื่อนเลยน่ะ
เออ เออ ก็มันจะต้องมาประตูเราเว้ย
เปิดเลยนะกูเปิดเลยนะ
เฮ้ยเฮียเอ้ย ง้างง้างมีดเออเปิดเลยเปิดเลยเฮียมันเฝ้าเพื่อนวะ
เฮ้ยรอเชี่ยรอโนวันหาย
หายมันหายไปเลยวะ
รอก่อนรอก่อน มึงดูขวา มึงดูขวาจอมันมีบอกอยู่
อืม โอ้ยเฮียอยู่กูสัตว์
ฮะเชนกูเปิดเลยไหมเนี่ย
หายแล้วกูจะลบ โอ้โหไอ้เฮียเอ้ย
เฮ้ยช่วยเพื่อนดิไอ้เหี้ยนั่นไม่ช่วยเหรอ อุ้มไหมอุ้มไหม เฮ้ยโนวันหายแล้วเนี่ย
ยังว่ะเออ เออไปดิไปดิ
เออมันไล่แค่นั้นอยู่
เออสวยอุ้มไป
โอเค เออเอาได้เลยได้เลยได้เลย
โอ้ยอยู่
การมันไล่เพื่อนอยู่
เออ เพื่อน
ไอ้เหี้ยล้มอีกแล้วไอ้สัส
เอ้าเพื่อนล้มอีกแล้วเฮียเรากูจะโดนอุ้ม โอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อนกูโดนอุ้มเลย ตอบมันเลย เออไปหาเพื่อน
กูฮีนอยู่
อุ้มเพื่อน
เออจังหวะนั้นแหละเออสวย เช่นไม่มีแทงหลังเหรอ
ไปแล้ววิ่งวิ่ง
เอ้ยไม่โดนแค่ตีกูไม่โดนมึงนี่มันโง่ของแท้มึงนี่มันโง่จริงๆ เออเอาเออเอาเออเอาบล็อกดิบล็อกดิบล็อกดิ เออสวย
ที่กูยิงมึงดับยิงมึงดับเลยนะ
เฮ้ยเชี่ยวิ่งออกประตูเลยเปิดดิไปเปิดดิ
เปิดเลยเปล่า เปิดเลยเปล่า
เปิดประตูนี้เปิดเลย
แล้ว
เปิดเลยสัมผัสดิ
เออ ไปดิ
เอาเชี่ยละเออ
เอามาหินหินตีกุ๊บตีกุ๊บ
มึงหิวดิ ลุมหินกูเออไอ้เชี่ยนั่นรอดมั้ยน่ะเอ้ยได้อยู่
ได้ใช่ได้โอ้ยเฮียมันเฟสสุดท้ายนี่หว่า
ไอ้เชี่ยกูไม่ช่วยนะ ประตูนี้เพื่อน ไปบอกให้มันหน่อยดิเฮีย
ตีไปช่วยแยบหน่อย เออ
นั่นไงเฮียเอ้ย
โอ้ จีจี
ไม่ถึงว่ะ
จือจือ
โอ้ยเฮียไม่ถึงแม่ง มึงก็เอาประตูนี้น้อง ออกเลยแล้วกัน
เปิร์กเดียวยังผ่านนะเฮียไดฮาร์ดกูว่าไม่ได้กด
เฮ้ย ง่ายไปเปล่าแค่หนัง
เหลี่ยมว่ะ
perk เดียว แค่ perk เดียวเอง
มีเปิร์กเหมือน
แต่กูหยาม perk เดียวเนี่ย ไอ้เชี่ยไอ้ฆาตกรมันมี2 perk
เจอความเงียบงันใช่เหรอ
แล้วเพื่อนออกมา perk เต็มกันทั้งหมด เอ้ยแทงหลัง2คนไม่ได้ใช้เหรอวะไอ้นี่ไม่ได้ใช้แทงหลังอ่ะเนี่ยอ๋อใช้ไปแล้ว
มีคนยาคนนึง
ไอ้นั่นมันไม่ได้ใช้แทงหลังอ่ะดิ ตอนนี้มันอุ้มอ่ะ หรือเปล่าวะ ดูแม่ง ลื่นอ่ะ
เฮ้ยเอาดวงตาแล้วกันสัมผัสดำมืด
ก็หลุดฮุกครั้งแรกไปดิ ไอ้ดำเมีย แบบสามารถหลุดฮุกเองได้ 100% ว่าวะ แล้วกูไว้ท้ายเลย หลุดพ้นนำในการรอดชีวิตจากตะขอใช้ได้แล้วคุณมีโอกาส 100% ในการพยายามหลบหนีตะขอทั้งติดเอฟเฟกต์ผุพังเวลา60โอ้ติด60ติด1นาทีเหรอ ได้เด็ กลัวที่ไหน
มึงเอาอะไรมา
หลุดฮุก 100%
คุณจะมองเห็นออร่าฆาตกรเป็นเวลา5 วิเมื่อเครื่องปั่นไฟเครื่องสุดท้ายถูกเปิดใช้งานแล้วคุณจะมองเห็นเวลาเป็นเวลา10 วิ สัมผัสดำมืด
มาแล้วว่ะ เจ๊เค เอ้ยโอ้โหเชี่ยมันกอบกู เชี่ยมึงกอบกู มึงจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนกูเปลี่ยนนะกันนะ
ตัวกึ้มไอ้เหี้ย
เชี่ยแม่งมีชุดแม่งชุดเดียวด้วย กูถามไม่เปลี่ยนกูเปลี่ยน
มันโดดหน้าต่างกันไหนวะ
ปาดเปรียวไหมปาดเปรียว อ๋อที่เดี๋ยวไปดูทนทานญาติดีไหม สัมผัสมืดแมวอ่ะ
แมวสู้ซ่าเลยอะ
ไอ้เชี่ยเปลี่ยนไม่ได้แล้วสัตว์ เฮ้ยเชี่ยไม่ เฮ้ยมาไวยังวะ
อืมป่าหลบภัย
โย่อะไรจ้า เสี่ยวจุงเบย
ใครอ่ะ
กูเอง เชี่ยห้องวีตรงนี้ เยสคือ
ไปด้วยครับพี่มาด้วยครับพี่
เฮ้ย ตกใจตกใจ
อ่ะไม่มีที่นะไม่มีที่นะ
เอ้าไอ้เหี้ย อยู่กัน3คนเลยเหรอ มึงหาที่อื่น
เออกูวิ่งมาไอ้เหี้ย กูเห็นไอ้ชุดขาวไง
ตัวเราว่าแม่งยืนนิ่งปะเนี่ย
นั่นน่ะดิ
โหน้องไม่มันเลย ไม่เล้าใจเลย
นิ่งกิ๊บเลย
ไม่เล้าใจเล้าใจเลย
มีกั้นหน้าต่างด้วย
เฮ้ย
ไปอะไรไปอะไร
ไปหามึงปะน่ะเฮ้ยมันเดินแล้วไอตัวแทบตัวแทบ
ใช่ปะ
ไอแทบไอแทบ
เออ
หายแล้วก็ต้องเดินระวังแล้ว
เนี่ย แมวกระพริบอ่ะ มีกั้นหน้าต่างด้วย
มันมาเนี่ยมันมาเนี่ย
เฮ้ยหมาเนี่ย มาจากตรงไหนวะเอาหลังกูนี่ว่ะโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนเรียบร้อย มันตามล่ามึงใช่ไหม
ใช่
เองกูไปซ่อม
กูไม่รู้แท็บมันวางไว้ไหนอะดิประเด็นอะ
มึงดูตามพื้นดีๆอ่ะ
ไปเล่นบ้านเล็กได้ปะเนี่ย
ได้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 
โอ้เหี้ยห้องวีสัตว์โอ้โห
ได้ได้ได้ห้องวีเลยตรงนั้นอะห้องวีเลย
ได้ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยเอ้ย
ได้ห้องวีเลยตรงนั้นอะ มันมีไม้ไงเฮียมันเล็กอะกูเห็นอันนึงอะ มึงได้ใช้ป่ะ
ไม่ได้ใช้
ไอ้ดำมันไหนเห็นไหม เชื้อก็แทบว่ะ
ใช่ดิน้องอะไรเรา
เฮ้ยกูมันอยู่รอบบ้านกูเห็นแล้วกูเห็นละ มันกลางแถบมันกลางแถบ
ตุยอย่าตุยอย่าตุย
เดินไปหายันนั่นเนาะ ไปหาเพื่อนเนาะ
เอาไหม อย่าตามกูมานี่แมวนะ
ได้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 มาฮิวกันดิ มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนน่ะ
กูตามไอ้ด็อกเตอร์
อยู่ด้านล่างด้านบน
ตามไอ้ด็อกเตอร์
สองเกมแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันล่าเราไม่ค่อยได้เลยเนี่ย มันเล่นยากขึ้นเปล่า
ว่ากูเก่งขึ้นว่ะ
มึงซ่อมอยู่ปะ
อืม ก็หน้าต่างไอ้เหี้ยโอ้โห
ไปกันขวาขวามึงเลี้ยวขวาไปดิ
เนี่ย
เครื่องอ่ะ เกิดมึงวิ่งไปตรงเมื่อกี้ไหม เออนะมา
เหลือแค่นี้เองไอ้เหี้ย
เออชื่อ แจกแต้ม
สูงสุดแล้วว่ะ เนี่ยของหน่อยละกัน
มันมาน่ะ
เออ เชี่ยอยู่หลังกูสัตว์ แม่เย็ด
กูช่วยเพื่อนเอง
เอ้าไอ้เหี้ยแทบโอ้โห ไอ้เหี้ย วางแต่เมื่อไหร่วะ
ช่วยได้ช่วยได้กูรอช่วยเลย วางแถบตรงไหนบอกกู
มันที่เครื่องไปมันเก็บแท็บ
ไปยัง
ไปไหนไม่รู้แล้วไอ้เหี้ย
ฮันแน่แถบปะน่ะ เอาไอ้เหี้ยนกไอ้สัตว์กูนึกว่าแถบ ช่วยได้นี่มา
อะไรไอ้แมว
มาถอยมานี่
ไหนเอากูเล่นไม้ดินี่ไงล้าง
หลบด้วยกูเองเอามึงนั่นแหละเอาไปวิ่งมาวิ่งมา
เอ้ยบล็อกหน่อย สวยสวยสวย
มันเตะกูได้ไอ้เหี้ยไอ้มาล่ามึงมันล่ามึงมันล่ามึง
โอ้โห ดิ่งเลยนะต้องดิ่งเลยนะ ไม่ทันโอ้ยบางกูเพื่อน
ถอยกูเองเออ เอ้ยกูเดินกูตามหลังมึง
เดี๋ยวอยู่แดงเหรอได้ไง
ตรงไปตรงไปตรงไป กูโดนทีนึง
อยู่ ไปแล้วก็เห็นไฟแล้วเห็นไฟแดงแล้ว
มึงตีกูเด้เออไอ้เหี้ย
อย่าต่อกันอย่าต่อกันนะ
ไม่ซ้อนในการกูแยกออกมา
โอ้กูรอด เออ ไม่ได้ฟักเกอร์มึงรอดไหมเนี่ย
ห้องวีห้องวีอยู่ห้องวี เปิดประตูตรงไหนอะ
เนี่ยข้ามาเล็กอะ ห้องวีแหละ
มันลากกูอะ กูโดน
ไปไป
เชี่ยกูโดน มึงหินก่อนเออหินเสร็จ ไปนะไอ้เชนไปหน้าประตูนะ
เออ
กลับมามันกลับมา ไม่เห็นเพื่อน ไม่เห็นเพื่อนไล่กัน มาเลย
เอาแล้ว อ้อมอย่างนี้
มันเห็นมึงเออ
แดงหมด สวยสวยเออดำสวย ไปแทงกันแค่นี้ก็จบแล้วไปทางตามไอ้ดำเลย
การอยู่หลังกูดิเออไปรอดแล้วรอดแล้วมั้งเนี่ย
รอแล้วรอแล้วเหลือ โอ้ เหมือนจะตึง
ก็ไม่เท่าไหร่นี่เอ้ย ไอ้ดำวิ่งไปไหนอะ
ทางปะเนี่ยเฮ้ยน้องออกข้างหน้า ข้างหน้าปะล่ะ
หน้าก็เหี้ยแล้วไม่มี
เฮ้ย ตาม
ไม่มี
อันนี้นู่นนู่นฝั่ง นู่นนั่นนี่ มันได้เปิดหรือยัง
ยังเปิดเลยเปิดเลยมันเหลือ99น่ะ
ไอ้เหี้ยหลงทางไอ้สัส
ที่ดำมึงอย่างมั่วเลยหินกูดิหินกูดิ
เหี้ย เปิดไอ้แท้เอาใช้กล่องละ มึงมีคนเปิดแท้
เฮ้ยโอ้โหวิ่งตัวดำมาเลยชิบหาย
ๆหลงทางเฉย
มึงนี่แม่งอัน
ไป เหี้ยหลงทางเฉย
ไอ้เหี้ย ไอ้ดาววิ่งวนกลับเลยนะไอ้เหี้ย ปืนนี่มันมั่วจริง
โอ้โหกูต่อให้เปิร์กเดียวไอ้ห่าเฮ็ดไม่
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยเปิร์คเขียวว่ะไอ้ที่นี่เล่นเปิร์คเขียวทั้งนั้นเลย
กูก็เปิดเขียวไอ้เหี้ย
ทำไมมันเจอพวกนี้มันใส่เปิร์กไม่เต็มกันวะ
พวกฆาตกรนะ
หรือมันมีแค่นี้ เออ
มีแต้มอัพไปดิ
โอ้ แต่เปิร์กเดียวยังเฟี้ยวกว่าเยอะ
เพิ่งหัดกลัวเพิ่งหัดเล่นวะกูดูทรงละ